เจออ๋อ ต้องเจอน้ำ ในที่สุดนะครับ การเจาะน้ำบาดาลที่โรงเรียนบ้านหนองปลามันหนองไร่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิก็สำเร็จแล้วนะครับ
วันนี้นะคะ มูลนิธิบ้านพุทธรักษ์พวกเราก็มาเจาะน้ำบาดาลกันอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองปลามันหนองไร่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองปลามันหนองไร่นะคะจะเกิดปัญหาในหน้าแล้งนะคะลูกๆของเรานะคะก็จะขาดน้ำในการอุปโภคบริโภค
เมื่อทราบถึงปัญหาการขาดแคลนน้ำของทางโรงเรียนนะคะ ทางมูลนิธิและผู้ใหญ่ใจดี ก็รีบเข้ามาดำเนินการเจาะน้ำบาดาลจนสำเร็จ และได้น้ำในปริมาณที่มากพอต่อความต้องการค่ะ
แล้วก็
วันนี้ดีใจที่ได้มาขุดเจาะน้ำบาดาลให้กับโรงเรียน เพราะว่า มัมมี่อยากจะให้เป็นเป็นแบบอย่างที่ดีในการเป็นทำอะไรที่แบ่งปันเป็นคนแบ่งปันเป็นคนเสียสละ เป็นผู้ให้ การที่ได้เป็นผู้ให้ก็จะได้เป็นแบบอย่างที่ดีกับนโม กับพี่ๆที่โรงเรียนด้วย ซึ่งพอพี่ๆเขาเติบโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะได้เห็นภาพจำที่โอ้ยถ้าเรามีโอกาสเราอยากจะเป็นผู้ให้บ้างอ่ะเราอยากที่จะแบ่งปันบ้างอ่ะแล้ววันนี้น้องนโมได้มาแบ่งปันอะไรนะลูก
วันนี้น้องได้มาแบ่งปัน อาหารของกิน ไอติม แล้วก็มาสอนเรื่องการไหว้ที่ผมไปได้รางวัลพระราชทาน
ฮะ
เนื่องในโอกาสของการแข่งขันมารยาทไทยมาครับ
รู้สึกยังไงที่ที่ได้แบ่งปันตรงนี้คะลูก
รู้สึกดีใจว่าตัวเองเป็นผู้ให้ความคิดที่ดีในการให้ที่ให้พี่ๆน้องๆอาจจะนำไปต่อยอดในด้านต่างๆของเรื่องนี้หรือว่าอาจจะแตกแยกไปอีกหลายๆเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ต่อประเทศ
ของการให้ น้องนโมรู้สึกยังไงที่ได้มาที่นี่คะลูก
รู้สึกดีใจมากเลยครับไม่ได้กินข้าวเที่ยงก็อิ่มกินแค่แตงโมสองชิ้นก็อิ่มแล้วแม่ อิ่มใจมากเลยแม่
ขอขอบคุณ มูลนิธิบ้านพุทธรักษ์นะคะที่ให้การสนับสนุนในครั้งนี้มากเลยนะคะเด็กๆของเราดีใจมากนะคะที่จะมีน้ำดื่มน้ำใช้กันที่สะอาดนะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วย
ขอขอบคุณมูลนิธิบ้านพุทธรักษ์มากเลยครับ สาธุ เย้
ขอเชิญทุกท่านที่ได้รับรู้และมีส่วนในบุญนี้ อนุโมทนาในมหากุศลนี้ร่วมกันนะคะ สาธุค่ะ